ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเก่าในตัวเมือง เป็นห้องใต้ดินที่คนไม่อยากลงไปยืนนาน เพราะอากาศเย็นจัดและมีกลิ่นฟอร์มาลีนปนกลิ่นบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ทุกคืนก่อนปิดไฟ เจ้าหน้าที่จะเก็บศพใส่ถุง ขึ้นทะเบียน หมายเลขแล้ววางเรียงบนเตียงเหล็ก วันนั้น มีศพผู้ชายอายุราวสามสิบปี ถูกนำเข้ามาหลังเกิดอุบัติเหตุรถชนหนักระบุว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เวรดึกสองคน จัดการตามขั้นตอนปิดห้องเดินกลับขึ้นชั้นบนทิ้งไว้เพียงแสงไฟสีขาวซีด และกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งที่หันเข้าหาถุงศพ เวลาตีสองระบบกล้องบันทึกภาพเงียบๆตามปกติ จนเกิดสิ่งผิดปกติขึ้น ถุงศพใบที่สามขยับเล็กน้อยเหมือนมีลมดัน แต่ในห้องไม่มีลมไม่มีใครอยู่ทุกอย่างควรนิ่งสนิทผ่านไปไม่ถึงนาที ถุงศพค่อยๆขยับแรงขึ้น เหมือนคนดึงจากข้างในสุดท้ายซิปค่อยๆหลุดออกเองจากด้านใน ช้าๆชัดๆเจ้าหน้าที่บนชั้นบนที่ดูจอมอนิเตอร์ผ่าน ซี ซี ที วี ถึงกับทำมือสั่นเขารีบเรียกเพื่อนอีกคนให้มาดูทั้งคู่ตาค้างแล้ววินาทีนั้นเองพบว่าภายในถุงศพนั้นศพลืมตาช้าๆดวงตาขาวขุ่นมองตรงเข้ากล้องเหมือนรู้ว่ามีคนจ้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันค่อยๆดันตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียงเหล็กเสียงกรอบกระดูกแทบได้ยินผ่านจอศพไม่เดินแต่คืบ ลงมาจากเตียงทีละนิด มือซีดๆจับพื้นเย็นเฉียบจากนั้นมันคลานตรงไปที่มุมห้องมองตรงยังกล้องวงจรปิดหยุดนิ่งก่อนจะยกมือขึ้นแตะเลนส์กล้องช้าๆอย่างตั้งใจภาพหน้าจอกลายเป็นสีดำสนิท เจ้าหน้าที่รีบวิ่งลงไปยังห้องเก็บศพแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปศพทั้งหมดอยู่ในถุงตามเดิมไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากเลนส์กล้อง ซี ซี ที วี ที่มีรอยนิ้วมือเย็นเยียบติดอยู่อย่างชัดเจนเหมือนเพิ่งจะแตะจากด้านใน ตั้งแต่คืนวันนั้นไม่มีใครยอมอยู่เวรห้องเก็บศพตามลำพังอีกเลยและทุกครั้งที่มีศพใหม่ถูกพามาที่นี่เจ้าหน้าที่จะเอาผ้าขาวคลุมกล้องเอาไว้ด้วยเพราะไม่อยากรู้ว่ามีใครในถุงศพ ลืมตาอยู่หรือเปล่า วินาทีนั้น